กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC พี่ป้าน้าอาทุกท่าน เข้าสวนเดิมๆ พาเบิ่งต้นทุเรียน ใส่ขี้ไก่ ใส่ขี้งัว ใส่ขี้ไก่ ใส่ขี้งัวเป็นจั่งใดอ่ะ พี่น้องไปติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ใส่แนวใด ใส่กระจายจั่งซี้พี่น้อง ใส่จั่งซี้ กระจายไว้ เดี๋ยวมันก็ดูดซึมของมันเอง พุ้นติละยอดมันพี่น้อง ยอดมัน ซัดเอาว่าซั่นยังวะ ดีใจหลาย ดีใจหลาย บางคนว่าใส่บ่ได้ ย้านมันติดเชื้อราว่าซั่น มันบ่ติดดอกพี่น้อง เพราะว่าลองมาแล้วก็นี่ได้ผล นี่ใส่มาอาทิตย์หนึ่งพอดีฝนตกพี่น้อง มื้อนั้นว่าจะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บัดนี้ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งขี้งัวเด้อพี่น้องเด้อ ขี้งัวกับขี้ไก่ ผสมปนเปกันไป อู้ ยอดมันพี่น้อง เบิ่งทีละยอดมัน อู้ ยอดบักทุเรียนเลยนี่พี่น้อง อุ้ย ได้ผลพี่น้อง ได้ผล ดีใจกับมันอยู่ ยังว่า ถ้ามันได้ผลจั่งซี้ อ่ะ เนี่ยพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะใส่ก็ใส่ห่างๆ เนาะ กระจัดกระจายใส่โลด เพราะฮากทุเรียนเฮามันสิได้เดินออกมากินเนาะ เฮาอย่าใส่ใกล้เกินไป เดินออกมากิน มาหาปุ๋ยหาเหยื่อของเขานะ ถ้าเฮาใส่ใกล้ๆ มันอาจจะติดเชื้อราเนาะ คุณแม่ลูกสี่ใส่ประมาณเม็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะ ไปพี่น้อง ใหญ่จากการใส่ขี้งัวพี่น้อง ใส่ขี้งัว ใส่ขี้ไก่พี่น้อง แตกยอดไวๆ พี่น้องยังวะ นี่พี่น้อง นี่ พี่น้องนี่ ยอด อุ้ย ทุเรียนยอดใหญ่ยังวะ เป็นกลุ่ม คุณแม่ลูกสี่กระจายใส่แนวนี้เลยพี่น้อง กระจายใส่ แตกยอดเอา แตกยอดเอา อันนี้สิพาพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็อีกต้น สองต้นนะพี่น้องเนาะ อันที่คุณแม่ลูกสี่ใส่ขี้งัว นี่ขี้งัวยังเป็นก้อนอยู่ค่ะ ขี้งัว อันช่วงนั้นคุณแม่ลูกสี่ผสมปุ๋ยมาใส่ทุเรียนเล็กเนาะ ผสมแล้วก็มันแตกขึ้นมา หมายถึงว่าทุเรียนเล็กนี่มันเป็นทุเรียนปีที่แล้ว บ่แม่นปีนี้พี่น้อง เท่ากับว่าทุเรียนนี่ 2 ปี อันพอดีว่า มีช่วงหนึ่งมันฮกเนาะหม่องนี่ ก็เลยถางไปโดนตัดเอาต้นมันพี่น้อง ตัดเอาต้นมันปลูกมิดไว้ ตัดเอาต้นมันปรากฏว่า เฮ้ย มันบ่ตายพี่น้อง เห็นตอมันเนาะ เห็นตอมันเขียวๆ คุณแม่ลูกสี่ก็เลยผสมอันนั้นนะพี่น้อง ผสมปุ๋ยเอามาใส่ กลายเป็นว่ามันแตกเนาะ เนี่ยมันแตกพี่น้อง มันแตกล่ะ ก็เลยคิดว่าทุเรียนปลูกมิดนี่ ถ้ามันแตกแล้วมันจะบ่มีเชื้อรา จะบ่มีเชื้อโรคเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปลูกสองต้นอยู่นี่ ก็คุณแม่ลูกสี่ว่าถ้าเกิดมันสองต้นนี่มันใหญ่ขึ้นมาต้นใดต้นหนึ่งที่มันงาม ถ้ามันงามก็สิเอาต้นตัวที่งามเป็นต้นแม่มันไว้แล้วก็สิเอาต้นอีกต้นหนึ่งมาทาบให้มันเป็นหากนะพี่น้องแล้วก็จั่งสิต่อตา นี่ก็ ถ้าหากว่าบ่ไปฟันตอมันออกมันก็สิสูงแล้วล่ะนี่เพราะว่ามันตอใหญ่อยู่ แล้วมันบ่ตายแล้วล่ะแบบนี้เพราะว่า มันดื้อเลยเด้พี่น้องมันดื้อ มันแข็งแรง มันหลอดมาได้นะพี่น้องมันหลอดมาได้2 ปี ก็ถือว่า มันจะบ่ตายมันก็จะเป็นตอ ทุเรียนบ้านแบบแข็งแรงเนาะพอแข็งแรงเฮาก็จะสิมาทาบ หรือว่า เอาทุเรียนพันธุ์ดีมาทาบหรือว่าเฮาสิได้ต้นใหม่นะพี่น้องแต่ว่ามันต้องใจเย็นๆกับการดูแลต้นทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะกะอันคุณแม่ลูกสี่ใส่ปุ๋ยขี้งัวเนาะแล้วก็ปุ๋ยผสม ปุ๋ยเองใส่นะผสมปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยถุงใส่กลายเป็นว่ามันแตกยอดเห็นบ่นี่คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ติดตามคุณแม่ลูกสี่เบิ่งต้นทุเรียนที่คุณแม่ลูกสี่ปลูกเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ นี่ก็ให้สังเกตเบิ่งเนาะยอดมันพุ่นนะสูง สูงเอาสูงเอาแตกได้ผลอยู่ดอกใส่ขี้งัวแต่ว่าเราต้องใส่ห่างๆเด้อพี่น้องเด้อการใส่ปุ๋ยนะ